สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Sean Best ในการที่จะมาอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันครับ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดข่าวกันเนี่ยก็เช่นเคยครับมาตามผลการแข่งขันในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับมีศึกเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นคู่ที่น่าสนใจไม่น้อยที่จะหยิบมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามผลกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานครับเปิดลังซานซิโร่ต้อนรับการมาเยือนของกระทิงหินโตริโน่นะครับ ซึ่งทีมเจ้าบ้านเนี่ยออกนำไปก่อน 1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 18 ครับนาทีที่ 36 ออกนำเป็น 2-0 จากมาคัสตูรามนะนาทีที่ 52 ครับเริ่มต้นครึ่งหลังมาออกนำเป็น 3-0 จากเราตาโรมาติเนสนาทีที่ 62 ครับออกนำเป็น 4-0 ครับจากมาคัสตูรามแล้วมาได้ประตูปิดท้ายนะครับในนาทีที่ 72 จากบอนนี่ครับทำให้จบเกมนี้ลงไปครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานประเดิมเกมแรกในซีซั่นนี้ของเซเรียอาอิตาลีนะครับด้วยการถล่มไปได้ถึง 5-0 นะครับเหนือโตริโน่คว้าชัยเก็บ 3 แต้มสำคัญไปก่อนนะครับในเกมแรกเรียกว่ายังคงความยอดเยี่ยมความโหดอยู่นะในยุคของกุนซือคริสเตียนนะครับคิวูนะเป็นโค้ชชาวโรมาเนียนะครับมาแทนที่ของซิโมเน่อินซากี้นั่นเองนะครับ พาท่านผู้ชมมาตามผลทางฝั่งลีกผู้ดีกันบ้างนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเกมพรีเมียร์ลีกเตะกัน1คู่นะนั่นก็เป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลครับเปิดลังเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเมื่อซีซั่นก่อนนั่นเองนะครับเรียกว่าหลายๆท่านคงจะได้รู้กันไปแล้วนะครับว่าแบบมันโคตรจะดราม่าโคตรจะสนุกแค่ไหนนะครับโคตรจะ crazy นะ <laughs> ถ้าเป็นศัพท์วัยรุ่นแบบโซเชียลสมัยนี้นะครับ นิวคาสเซิลนะครับเรียกว่าเกมนี้พวกเขาสู้ได้ดีจริงๆนะครับเป็น เกมที่ต้นเกมก็มีเรื่องดราม่าที่มันแบบยังคงเป็นควันหลงอยู่เนาะเกี่ยวกับอีซักอะไรเงี้ยนะครับที่ต้องการย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยนะครับ แต่แล้วพวกเขาก็เก็บเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้เบื้องหลังแล้วในเกมนี้ที่พวกเขาแสดงโชว์ออกมาเห็นไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลของตัวเองหรือจะเป็นแฟนบอลทีมอื่นอะไรเงี้ยนะครับที่พวกเขาแสดงออกมาเห็นก็คือแบบโอ้โหเรียกว่าสปิริต ความเป็นนิวคาสเซิลเวลาเตะในบ้านอะไรเงี้ยนะครับมันยังคงยอดเยี่ยมจริงๆนะ อย่างไรก็ตามครับทางฝั่งผู้มาเยือนเนี่ยลิเวอร์พูลได้ประตูออกนำไปก่อนนะครับถึงแม้รูปเกมจะดีกว่านะเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะครับได้ประตูออกนำไปก่อนจากกราเวนเบิร์กนะครับในนาทีที่ 35 นะ 1-0 ครับ นาทีที่ 45+3 นะครับทีมเจ้าบ้านเนี่ยมาเหลือผู้เล่น 10 ตัวนะจากการที่แอนโทนีกอร์ดอนนะครับไปเข้าบอลอันตรายใส่เวอร์จิลฟานไดนะครับตอนแรกผู้ตัดสินในสนามเนี่ยให้เป็นใบเหลืองก่อนนะแต่ก็เมื่อโดนแบบไงแบบผู้ตัดสินในทีมห้อง VAR แบบท้วงติงมาอะไรอย่างนี้ทำให้เปลี่ยนคำตัดสินนะครับเปลี่ยนเป็นใบแดงโดยตรงเลยนะไล่ออกจากสนามไปนะครับทำให้ทีมเจ้าบ้านเนี่ยเหลือผู้เล่นเพียง10ตัวเท่านั้นนะครับก่อนจบครึ่งแรก เริ่มต้นครึ่งหลังมาเนี่ยโอ้โหไม่ดีเลยครับพอเหลือผู้เล่น10ตัวแน่นอนว่ามันก็ แบบมีช่องโหว่ตรงกลางอะไรเงี้ยนะครับเพราะกอร์ดอนเองเกมนี้ก็เหมือนจะหุบมาเล่นตรงกลางด้วยเนาะนะครับก็โดนเจาะจากตรงกลางนั่นแหละนะครับมาโดนประตูตั้งแต่นาทีที่46เลยนะเริ่มต้นครึ่งหลังมาได้เพียงแบบ1นาทีเท่านั้นนะครับคืออาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยังไม่ได้ออกจากห้องแต่งตัวนะแบบพอโผล่มาอีกทีเอ้าลูกทีมแบบนำห่างเป็น 2-0 ไปแล้วนะครับจากฮูโก้เอกิติเก้อีกแล้วนะครับโอ้โหเริ่มต้นได้แบบยอดเยี่ยมจริงๆนะเริ่มต้นได้ ดีกับลิเวอร์พูลทีมใหม่ของเขานะครับตั้งแต่แบบเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ใช่ไหมนะครับจนมาถึงแบบเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่2เข้าไปแล้วก็ยังคงแบบมีส่วนร่วมในการ ได้ประตูกับทีมนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยก็ใช่ว่าจะตัดใจยอมไปแล้วนะนี่คือเซนต์เจมส์พาร์คครับนาทีที่57มาได้ประตูโขกของบรูโน่กีมาไรนะครับโอ้โหเรียกว่าตอนนั้นนี่แฟนบอลลุกฮือกันใหญ่เลยนะครับในเซนต์เจมส์ดังกระหึ่มกันเลยทีเดียวนาทีที่88ครับโอ้โหมาได้ประตูตีเสมอ 2-2 ครับในเมื่อลิเวอร์พูลไม่สามารถหาประตูบวกเพิ่มเป็น 3-1 ได้นะใน ช่วงเวลาดังกล่าวที่หลังจากโดนตีไข่แตกไปแล้วนะครับ ซึ่ง พอบวกเพิ่มไม่ได้แบบนี้นะครับทีมเจ้าบ้านมันก็ยังมีโอกาสไงถึงแม้จะเหลือผู้เล่น10ตัวนะครับซึ่งถึงจะเหลือ10ตัวตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็ยังแบบทำเกมบุกเข้ามาใส่ฝั่งลิเวอร์พูลอยู่ได้แบบตลอดเลยนะใช่ว่าจะเกมบุกจะแบบ drop ลงไปอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องแบบชื่นชมอย่างนี้นะลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแต่แล้วก็มามีประตูสุดดราม่าเกิดขึ้นนะครับในช่วงนาทีที่90บวก10โอ้โหเกมคู่นี้ทดเวลาก็แบบ11นาทีอ่ะ นะครับซึ่งมาโดนเอาในนาที90บวก10เนี่ยมันก็เรียกว่าแบบนาทีโคตรจะบาปเลยนะ เป็นการข้ามหลอกของ โซบอสไลน์นะครับให้กับเจ้าหนูเอ็นกูมูฮานะครับที่ลงมาเป็น super sub ในเกมนี้นะครับ ยิงเสียบ เสา2เข้าไปนะซึ่งผู้รักษาประตูอย่างนิโปก็หมดสิทธิ์จริงๆครับมา แบบไงแบบโดนยิงหน้าปากประตูแบบนี้นะในกรอบเขตโทษแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งตำแหน่งของเจ้าเอ็นกูมูฮาเนี่ยมันไม่มีใครประกบเลยด้วยครับพอเจอข้ามหลอกแบบนั้นเข้าไปนะไอ แบบไงแบบที่ฟาเมนโตหรือเปล่านะครับที่ประกบทางด้านของโซบอสไลน์นะครับ พอผ่านเข้าไปก็มันจบแล้วไงไม่มีใครแล้วนะครับที่อยู่แบบตรงบริเวณเสาไกลกับเจ้าหนูรายนี้นะครับ เขาเนี่ยเลือกยิงดีด้วยนะประตูนี้นะครับทิศทางเยี่ยมความแรงได้นะครับคือครบทุกอย่างนะครับประตูนี้ พาลิเวอร์พูลมาเก็บ3คะแนนสำคัญถึงเซนต์เจมส์พาร์คนะครับโอ้โหเรียกว่า หากในอนาคตนะครับถ้าจะมองถึงคะแนนที่แบบไงแบบสำคัญสำคัญเลยเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับมาหาแมตช์นี้แน่นอนนะครับแมตช์นี้ต้องผุดขึ้นมาแบบในหัวของแฟนลิเวอร์พูลแบบเป็นแมตช์แรกๆแน่ๆนะครับในอนาคตใช่ไหมนะครับนี่แหละวันที่เรามันรูปเกมไม่ดีแต่ก็เอาตัวรอดด้วยการแบบบุกมาเก็บ3แต้มถึง รังเหย้าของทีมคู่แข่งได้แบบนี้นะครับเรียกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับชื่นชมทั้งเอ็นกูมูฮาแล้วก็ความไม่ยอมแพ้ของทั้งทีมด้วยนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมครับ ส่วนทางฝั่งแฟนบอลนิวคาสเซิลนะครับโอ้โหก็ยอดเยี่ยมครับแบบไม่รู้จะหาคำไหนมาชมเลย10คนสู้ได้ขนาดนี้10ตัวสู้ได้ขนาดนี้คือแบบไม่ว่าจะเอาไปคุยกับใครไปถามเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็ต้องแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคือน่าชื่นชมอะนะครับยอดเยี่ยมอะเล่นได้ขนาดนี้นะครับบรูโน่ กิมาไรอะไรเงี้ยที่แบบโอ้โหเป็นห้องเครื่องตัวสำคัญจริงๆ คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆอะนะครับชื่นชมนะคือแบบเป็นทีมที่แบบเวลาเจอกับพวกเขาในเซนต์เจมส์พาร์คเมื่อไหร่เนี่ยมักจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายตลอดเลยเนี่ยแบบตอนยิ่งได้แบบมาเข้ายุคของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยนะครับน่าชื่นชมจริงๆนะครับหวังว่าในอนาคตนะครับจะได้รับผลการแข่งขันที่มันคู่ควรกับพวกเขามากกว่านี้แล้วกันนะครับ พาท่านผู้ชมมาเข้าสู่ช่วงข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับข่าวแรกของวันนี้ที่เราจะเสนอท่านผู้ชมก็ต้องเป็นข่าวที่โอ้โหเรียกว่าเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยนะเมื่อล่าสุดโรมาโนได้รายงานเอาไว้ว่าสเปอร์นะครับได้เสนอราคาที่เป็นแพ็กเกจราวๆ70 ล้านยูโรนะครับในการไปขอซื้อตัวนิโก้ปาสของโคโมในศึกเซเรียอาอิตาลีนั่นเองนะครับแต่แล้วก็ถูกปฏิเสธทิ้งทันควันเลยนะครับ เนื่องจากนัดล่าสุดเนี่ยนิโก้ปาสก็มีทำประตูสุดสวยด้วยนะเป็นฟรีคิกที่แบบงามหยดเลยนะครับพร้อมกับอีก1แอสซิสต์ด้วยนะครับหลังจากพาทีมโคโมคว้าชัยเหนือราซิโอไปได้2-0นะครับเรียกว่าทั้ง2เม็ดนี่มีส่วนร่วมโดยตรงเลยนะครับกับประตูของทีม คือถ้าใครสงสัยว่าทำไมแบบโอ้โหค่าตัว70ล้านยูโรกับเด็กวัย20ปี ทำไมแบบแพงเวอร์จังเลยให้ท่านผู้ชมไปหาดู full match ย้อนหลังกันในเกมระหว่างโคโมพบกับราซิโอในเกมลีกเซเรียอานัดล่าสุดนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าตอบทุกอย่างจริงๆนะครับว่าทำไมแข้งวัย 20 ปีรายนี้ถึงค่าตัวแรงขนาดนี้นะครับในขณะเดียวกันครับโรมาโนบอกว่าสเปอร์ได้ส่งข้อเสนอราคาอย่างเป็นทางการผ่านเอเจนต์เข้ามานะแต่ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยได้ถูกปฏิเสธทิ้งโดยนักเตะอย่างนิโก้ปาสนะครับพร้อมกับโคโมด้วยนะโคโมเนี่ยไม่มีแผนที่จะเสียแข้งรายนี้ไปนะครับในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้อีกทั้งเรอัลมาดริดเนี่ยโรมาโนบอกว่าพวกเขาพร้อมที่จะสู้ทุกราคาเลยนะไม่ว่าสโมสรไหนๆจะยื่นซื้อนิโก้ปาสมาแรงสักเท่าไหร่พวกเขายินดีที่จะให้ได้มากกว่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับคือพร้อมสู้นะครับเพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมีเงื่อนไข ซื้อกลับได้ในราคา10ล้านยูโรอยู่นะครับในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 นั่นก็คือซัมเมอร์หน้านั่นเองนะครับ ทำไมพวกเขาถึงสู้ได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าแน่นอนครับถ้าดูจากการรายงานของโรมาโน่ครั้งนี้ก็เพราะว่าเรอัลมาดริดยังมองว่าแข้งรายนี้ยังมีอนาคตอยู่กับพวกเขานั่นเองนะครับ เนาะเพราะว่าตั้งแต่แบบยืมตัวมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนน้องก็ฟอร์มดีตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วนะใช่ว่าจะมาเพิ่งแบบรีเริ่มเอาช่วงต้นซีซั่นนี้นะครับทุกคนครับ ความสัมพันธ์ระหว่างโคโมกับเรอัลมาดริดเนี่ยยังคงยอดเยี่ยมนะโรมาโน่บอกนะครับพร้อมกับที่เรอัลมาดริดจะให้ค่าชดเชยด้วยในอนาคตหลังจากข้อเสนอ 70 ล้านยูโรของสเปอร์เนี่ยได้ถูกปฏิเสธทิ้งไปนะครับแต่โรมาโน่ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนนะว่าจะให้ค่าชดเชยกันแบบ หลักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับไม่ได้บอกตัวเลขนะแต่บอกว่าจะให้ค่าชดเชยอย่างแน่นอนนะครับในอนาคต ข่าวต่อมาเนี่ยก็ยังคงเป็นข่าวที่วกๆวนๆอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยโรมาโน่เขาได้รายงานเอาไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าโอลิมปิกมาร์เซย์จากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับกำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับแดเนียลเซบันยอสนะซึ่งการเจรจาเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วนะครับเบื้องต้นและก็จะไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยนะของมาร์เซย์ที่จะเจรจากับเรอัลมาดริดในดีลนี้นะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยโรมาโน่บอกว่าพวกเขากำลังพยายามอย่างหนักเลยนะที่จะขับเคลื่อนดีลนี้นะครับ ซึ่งการตกลงของดีลนี้เนี่ยจะเป็นการยืมตัวนะครับเพราะมีออปชั่นซื้อขาดนะระหว่างการเจรจาของทั้งสองสโมสรนะครับ ถ้าว่านะการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเซบันยอสครับว่าจะเป็นสโมสรไหนที่ ยั่วยวนจิตใจเขาให้ได้ย้ายออกจากเรอัลมาดริดได้ดีที่สุดก็คือเงื่อนไขของสโมสรไหนนะที่สนใจในตัวเขาอะดีที่สุดเขาก็เลือกสโมสรนั้นนะครับก็เรียกว่าถ้าแบบ ข้อเสนอที่ถูกยื่นเข้าไปเนี่ยนะครับเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวถ้ามันดีพอนักเตะก็พร้อมย้ายนะครับอะไรประมาณนั้น ข่าวต่อมาครับเป็นข่าวที่ชวนปวดหัวแฟนๆห้างค้ายาไม่น้อยเลยนะเมื่อเปียโรอินกาปิเอครับโรมาโนรู้มาว่าปราการหลังรายนี้ต้องการย้ายออกจากสโมสรแล้วนะครับซึ่งสถานีต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกด้วยนะ ปราการหลังชาวเอกวาดอร์ครับมีแผนที่จะย้ายออกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในช่วงท้ายของตลาดรอบนี้ซึ่งได้มีการตัดสินใจไปแล้วด้วยข้อตกลงปล่อยตัวเนี่ยมีด้วยนะครับมีเงื่อนไขปล่อยตัวอยู่ที่60ล้านยูโรนะครับฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นี่ได้ยื่นข้อเสนอไปให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้พิจารณาได้ด้วยนะครับเป็นดีลยืมตัวก่อนเพราะมีเงื่อนไขซื้อขาดอยู่ที่60ล้านยูโรนั่นเองแต่จะต้องเซ็นกันตั้งแต่ปี 2026 เลยนะนั่นก็คือเข้าตลาดหน้าหนาวปี 2026 ก็คือต้องเซ็นสัญญากันแล้วนะครับ ฝั่งอาร์เซนอลครับโรมาโน่ก็รู้แบบนี้ครับฝั่งอาร์เซนอลได้เข้าพูดคุยกับแคมป์ของอิกาเบียแล้วด้วยนะครับซึ่งไอทางเลือกนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคีวิออหรือซินเชนโกย้ายออกจากสโมสรในเร็วๆนี้นะครับ อินกาเบียกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะพิจารณาข้อเสนอกันในช่วงท้ายของตลาดรอบนี้แหละว่าจะได้ย้ายออกจากสโมสรก่อนวัน deadline หรือเปล่านะครับ หลังจากที่โรมาโน่เล่นข่าวนี้ไปไม่นานนะครับผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเขาได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับดีลนี้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าข่าวด่วนอาร์เซนอลได้ติดต่อกับเอเจนต์ของเปียโรอินกาปิเอพร้อมกับที่นักเตะให้ความสนใจในการย้ายมาร่วมทีมด้วยนะโอ้โหนี่ถ้าหากแบบ อ่านรายงานครั้งก่อนเนี่ยก่อนหน้าเมื่อกี้นะครับเหมือนจะเป็นสเปอร์ไหมที่แบบนำหน้าแบบใครเพื่อนอยู่นะในการคว้าตัวอินกาปิเอนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้อาร์เซนอลจะเบียด hijack ก่อนสเปอร์อีกแล้วนะครับดีลนี้ <laughs> ดิวเอเซ่ยังแบบยังมีควันหลงอยู่เลยนะครับตอนนี้กำลังจะมาเป็นดีลของอินกาปิเอ้อีกแล้วที่อาร์เซนอลจะได้ตัวไปร่วมทีมก่อนสเปอร์ อย่างไรก็ตามครับในเนื้อข่าวครั้งนี้ของโรมาโน่เขาบอกแบบนี้ครับอินกาปิเอ้เนี่ยได้ถูกดึงดูดด้วยโปรเจกต์ของอาร์เซนอลนะขณะที่การเจรจาเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับซึ่งก็ถูกมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาด้วยนะโรมาโน่รู้แบบนี้ แต่ยังไม่มีข้อเสนอเข้าไปอย่างเป็นทางการนะของอาร์เซนอลนะครับเนื่องจากการย้ายออกไปของคีวีออที่จะไปร่วมทีมกับปอร์โต้หรือจะเป็นซินเชนโก้นะครับที่จะย้ายทีมออกไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นส่วนสำคัญของดีลนี้นะครับมันจะทำให้เกิด domino effect ขึ้นได้นะครับจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยได้สามารถเซ็นสัญญาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาได้นั่นเองนะครับ ส่วนไอ้ข้อเสนอ 60 ล้านยูโรจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการขอยื่นซื้อตัวอินกาบิเอเนี่ยโรมาโน่ได้มีการอัปเดตทิ้งท้ายในการรายงานครั้งนี้ด้วยนะครับว่าการเสนอ 60 ล้านยูโรของสเปอร์พร้อมมีเงื่อนไขชำระภายใน 4 ปีเป็นการแบ่งจ่ายนะครับซึ่งจะเป็นการยืมตัวก่อนแล้วก็จะไปเซ็นขาดในราคา 60 ล้านยูโรนะครับแต่มันจะเป็นการแบ่งจ่ายซึ่งไอ้ข้อเสนอนี้โรมาโน่บอกว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้ปัดทิ้งทันทีนะพวกเขาไม่เอานะครับคือเห็นได้ชัดว่ายังไงก็ต้องแบบจ่ายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอะหลังจากยืมตัวกันแล้วอะไรเงี้ยนะครับใช่ไหมนะครับก็ถ้าอิงจากการรายงานครั้งก่อนของโรมาโน่เนี่ยก็บอกแบบนี้ถ้าแบบขึ้นต้นปี 2026 ก็จะต้องแบบเซ็นขาดกันเลยใช่ไหมนะครับคือจะมาแบ่งจ่ายนี่คือเขาไม่เอานะครับห้างค่ายาไม่เอา ข่าวต่อมาครับยังคงเป็นข่าวเกี่ยวกับเซนเตอร์แบ็กกองหลังนะครับเมื่อโรมาโน่ได้รายงานว่าขณะนี้บอลมัดกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาที่มัน advance แบบขั้นสูงเลยนะครับกับเชลซีในการขอเซ็นสัญญากับอักเซลดีซาซี่อย่างเป็นทางการเลยนะครับเป็นการซื้อขาดไม่ใช่เป็นการยืมตัวนะและได้มีการติดต่อไปโดยตรงกับทางเชลซีแล้วด้วยนะครับ ทางสโมสรเนี่ยทั้ง2สโมสรเลยนะครับกำลังอยู่ในการเจรจาที่เข้าสู่ช่วงขั้นตอนสุดท้ายเลยด้วยนะครับอักเซลดีซาซี่นี่เป็นเป้าหมายสูงสุดของบอลมัดเลยนะและกำลังหารือกันอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับดีลกำลังดำเนินอยู่ บอลมัดเนี่ยมั่นใจมากที่จะทำให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นนะโอ้โหดีลขาออกของเชลซีตอนนี้ก็เริ่มแบบทยอยออกกันแบบรัวๆเลยนะใช่ว่าจะมีแค่ขาเข้าอย่างเดียวนะครับเรียกว่าเป็นการ ทำการตลาดซื้อขายที่ยอดเยี่ยมทางฝั่งของเชลซีจริงๆนะครับ พาท่านผู้ชมมาปิดท้ายที่ข่าวของลูคัสบาสเกวสนะครับเมื่อล่าสุดโรมาโนได้รายงานเอาไว้ว่า Here we go บาสเกวสกำลังย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีแล้วนะครับโดยอดีตแข้งของเรอัลมาดริดรายนี้เนี่ยจะย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์นะเพราะว่าแยกทางกับเรอัลมาดริดมาเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากหมดสัญญากันนั่นเองการตรวจร่างกายเนี่ยจะเกิดขึ้นในราวๆวันจันทร์นะการตกลงเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นในราวๆวันอังคารนี้นะครับ รายงานข่าวที่มันกำลังจะเป็นข่าวออกใช่ไหมเมื่อกี้อินกาปิเย่นะครับของ เหล่าแฟนๆไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับตอนนี้เป็นคิวขาเข้ากันบ้างนะเรียกว่าพอจะได้ยิ้มมุมปากเล็กๆไหมนะครับเพิ่มเหลี่ยมประสบการณ์แหละทางฝั่งแบ็คขวานะครับหลังจากเสียฟริมปงไปให้กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของช่วงสุดท้ายนี้ครับรบกวนท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมหรือจะเป็นท่านผู้ชมที่ติดตามช่องของเราอยู่แล้วนะครับก่อนออกไปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe อะไรอย่างนี้ผมรบกวนฝากกดด้วยนะครับเวลาเรามาอัปเดตข่าวสารที่เป็นคลิปคอนเทนต์แบบนี้ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการรับชมติดตามคอนเทนต์แบบนี้นั่นเองนะครับส่วนใครมีคำถามหรืออะไรนะครับก็ส่งคอมเมนต์มาได้แบบเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านเนาะนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวันถัดไปครับผม